ลองนึกภาพตามนะครับ ในห้องฉุกเฉิน หรือในรถพยาบาลมีเสียงตะโกนว่าเคลียร์แล้วก็มีเสียงของเครื่องช็อคไฟฟ้าหัวใจดังขึ้น เจ้าเครื่อง defibrillator นี่แหละครับ ที่เรามักจะเห็นว่าเป็นฮีโร่ เป็นพระเอกที่เข้ามากอบกู้ชีวิตในภาวะหัวใจหยุดเต้น แต่เคยสงสัยกันไหมครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าหากว่าเครื่องมือที่สำคัญที่สุดของเรากลับใช้ไม่ได้ผล เมื่อการช็อคไฟฟ้าที่เราหวังพึ่ง ไม่สามารถหยุดการเต้นที่ผิดปกติของหัวใจได้ นี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของปัญหาที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้ ใช่เลยครับ เมื่อฮีโร่ที่เราคุ้นเคยอย่างเครื่องช็อคไฟฟ้ามันใช้ไม่ได้ผล นั่นก็เป็นเพราะว่าเรากำลังเผชิญหน้ากับเรียกว่าเป็นผู้ร้ายตัวจริงของเรื่องนี้ ภาวะที่หัวใจมันดื้อต่อการรักษาด้วยวิธีมาตรฐานนั่นเองครับ ภาวะนี้มีชื่อทางการแพทย์นะครับว่า refractory ventricular fibrillation หรือเรียกสั้นๆว่า refractory VF คือถ้าจะให้เปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายๆนะครับ มันก็เหมือนกับคอมพิวเตอร์ที่แฮงก์ค้างแบบสนิทเลย จนการกดปุ่ม reboot แบบธรรมดามันใช้ไม่ได้ผลแล้วนะครับ ระบบไฟฟ้าของหัวใจมันวุ่นวาย สับสนอลหม่านไปหมด จนการรีเซ็ตด้วยวิธีมาตรฐานถึง 3 ครั้งติดๆกัน ก็ยังเอาไม่อยู่ แล้วดูตัวเลขนี้สิครับ 40%คือมันน่าตกใจมากนะครับ เพราะนี่หมายความว่าเกือบครึ่งหนึ่งของผู้ป่วยหัวใจหยุดเต้น ที่ในตอนแรกเนี่ยควรจะช่วยได้ด้วยการช็อคไฟฟ้า กลับอาจจะต้องมาเผชิญกับภาวะดื้อต่อการรักษานี้ นี่แสดงให้เห็นเลยว่ามันไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยนะครับ แต่เป็นความท้าทายครั้งใหญ่มากๆ ในห้องฉุกเฉินเลย แต่เดี๋ยวก่อน ก่อนที่เราจะไปดูเทคนิคขั้นสูงต่างๆ เนี่ย มีสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดที่ต้องย้ำกันก่อนเลยก็คือ รากฐานของการรอดชีวิตทั้งหมด มันเริ่มต้นจากการทำ CPR ที่มีคุณภาพสูงครับ การกดหน้าอกอย่างต่อเนื่อง และมีประสิทธิภาพ คือสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยจริง ๆ ครับ เอาละครับ พอวิธีมาตรฐานเริ่มจะไม่ได้ผล ทีมแพทย์และนักวิจัยก็ต้องสวมบทเป็นเหมือนนักสืบเลยครับ ที่ต้องตามหาเบาะแส หาวิธีการใหม่ๆ เพื่อมาแก้ปัญหานี้ พวกเขาเริ่มตั้งคำถามกันแล้วว่า เอะแล้วเราจะ reboot หัวใจที่มันดื้อด้านแบบนี้ได้ยังไงกันนะ และนี่แหละครับที่ทำให้แนวคิดเริ่มเปลี่ยนไป คือมันไม่ใช่แค่การช็อกให้แรงขึ้นอีกต่อไป แต่เป็นการช็อกให้ฉลาดขึ้นครับ เหมือนกับการพยายามหาเส้นทางใหม่ เพื่อเข้าไปรีเซ็ตระบบไฟฟ้าของหัวใจ ให้มันตรงจุดมากยิ่งกว่าเดิม ซึ่งตอนนี้ก็มี 2 กลยุทธ์หลัก ๆ ที่กำลังถูกศึกษากันอย่างเข้มข้นเลยครับ วิธีแรกคือ Vector Change หรือ VC พูดง่ายๆก็คือการเปลี่ยนตำแหน่งแปะแผ่นนำไฟฟ้า จากเดิมที่อยู่ด้านหน้าข้างก็ย้ายมาเป็นด้านหน้าหลังแทน เพื่อเปลี่ยนมุมของกระแสไฟฟ้าที่วิ่งผ่านหัวใจ ส่วนวิธีที่ 2 นี่ล้ำไปอีกขั้นครับ เรียกว่า Double Sequential หรือ DSDS อันนี้เหมือนกับการใช้ไฟฟ้า 2 ระลอกจากเครื่องช็อค 2 เครื่อง เข้าจู่โจมหัวใจจาก 2 ทิศทางพร้อม ๆ กันเลย เพื่อเพิ่มโอกาสในการรีเซ็ตให้สำเร็จ แล้วผลลัพธ์ที่ได้ออกมา โอ้โห มันน่าทึ่งมากครับ จากกราฟจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่า การช็อกแบบมาตรฐานเนี่ยมีโอกาสรอดชีวิตประมาณ 13%ก็คือราวๆ 10 คนจะรอดกลับบ้านได้ 1 คน แต่พอมาใช้เทคนิค DSED อัตราการรอดชีวิตกลับพุ่งสูงขึ้นไปเป็นกว่า 30%หรือพูดง่ายๆก็คือเกือบ 3 ใน 10 คนรอด นี่คือความหวังครั้งใหม่ที่จับต้องได้จริง ๆ ครับ แต่ว่าการช็อคไฟฟ้าอย่างเดียวอาจจะยังไม่พอนะครับ ในการต่อสู้ครั้งนี้เนี่ยเรายังมีผู้ช่วยคนสำคัญอีก นั่นก็คือ ยา ซึ่งเปรียบเสมือนเครื่องมือสนับสนุนที่ขาดไม่ได้เลย ยาหลักๆที่เราใช้กันนะครับ ก็จะมีเอพิเนฟรีน ซึ่งทำหน้าที่เหมือนตัวเร่ง ช่วยให้เลือดไหลเวียนไปเลี้ยงสมองและหัวใจได้ดีขึ้นระหว่างที่เราทำ CPR นะครับ แล้วก็มีอีกกลุ่มหนึ่งคือยาที่ช่วยปลอบหัวใจให้สงบลง หลังจากการช็อก อย่างเช่นอะมิโอดาโรน หรือว่าไลโดเคน แล้วเรื่องที่น่าสนใจก็คือ แม้แต่ยาที่ใช้กันมานานแล้วเนี่ย ก็ยังมีการตั้งคำถามกันอยู่เสมอครับ อย่างข้อมูลล่าสุดก็เริ่มชี้ว่า เอ๊ะ ไลโดเคนอาจจะให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่ายามาตรฐานอย่างอะมิโอดาโรนอยู่เล็กน้อย ซึ่งมันก็แสดงให้เห็นว่าวงการแพทย์ไม่เคยหยุดนิ่งเลยครับ ไม่เคยหยุดที่จะค้นหาสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับผู้ป่วย และสำหรับเคสที่ยากที่สุดจริงๆอ่ะเรายังมีเหมือนกับไพ่ใบสุดท้าย นั่นก็คือเทคโนโลยีที่เรียกว่า ECPR ครับ มันคือการใช้เครื่องหัวใจและปอดเทียมเข้ามาทำงานแทนร่างกายชั่วคราวเลย เพื่อซื้อเวลาให้ทีมแพทย์ได้เข้าไปแก้ไขต้นตอของปัญหาจริง ๆ แม้ว่าจะเป็นทางเลือกที่ซับซ้อนมาก แล้วก็ใช้ได้แค่ไม่กี่แห่ง แต่มันก็คือความหวังในสถานการณ์ที่ดูเหมือนจะสิ้นหวังที่สุดแล้วครับ ทีนี้พอเรามีข้อมูลใหม่ๆ เกิดขึ้นมาแบบเนี้ยแล้ววงการแพทย์จะปรับตัวกันยังไงล่ะ การเปลี่ยนแปลงจากในห้องวิจัยไปสู่หน้างานจริงเนี่ยมันจะเกิดขึ้นเร็วแค่ไหน เรามาดูกันครับ ไทม์ไลน์นี้แสดงให้เห็นวิวัฒนาการที่น่าสนใจมาก ๆ เลยครับ คือใช้เวลาแค่ไม่กี่ปีเอง จากที่เคยบอกว่าไม่แนะนำให้ใช้ DSED ในปี 2020 พอมีงานวิจัยชิ้นสำคัญออกมาในปี 2023 คำแนะนำก็เปลี่ยนเป็นอาจพิจารณาใช้ นี่คือหัวใจของวิทยาศาสตร์เลยครับ คือการพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนเมื่อมีหลักฐานใหม่ที่ดีกว่าเข้ามา แต่เรื่องนี้มันยังไม่จบง่ายๆนะครับ เพราะว่างานวิจัยชิ้นสำคัญที่ว่าเนี่ย มันก็มีจุดที่ต้องพิจารณากันอยู่เหมือนกัน อย่างเช่น ต้องหยุดเก็บข้อมูลกลางคันเพราะโควิดทำให้จำนวนตัวอย่างอาจจะยังไม่มากพอที่จะฟันธงได้100%ดังนั้น ถึงแม้ DSED จะเป็นความหวังใหม่ที่น่าตื่นเต้นมากๆ แต่มันก็ยังเป็นเหมือนบทที่กำลังเขียนอยู่ครับ ไม่ใช่บทสรุป มาถึงตรงนี้แล้ว เรามาลองสรุปรวบรวมแนวคิดใหม่ๆทั้งหมดนี้ ให้กลายเป็นแผนการที่เป็นรูปธรรม เป็นขั้นตอนเพื่อเพิ่มโอกาสรอดชีวิตให้ได้มากที่สุดกันครับ และนี่ก็คือพิมพ์เขียวของการช่วยชีวิตในยุคใหม่ครับ คือทุกอย่างเนี่ยมันจะเริ่มต้นจากรากฐานที่สำคัญที่สุดเสมอ นั่นก็คือ CPR คุณภาพสูง จากนั้นก็ใช้เครื่องมือมาตรฐานอย่างการช็อกแล้วก็ให้ยา แต่เมื่อวิธีเดิมๆมันไม่ได้ผล หลังจากที่เราพยายามไป 3 ครั้งแล้ว เราก็จะมีกลยุทธ์ขั้นสูงอย่าง VCT หรือ DCOED เข้ามาเสริมทัพ เพราะพร้อมกับการสืบหาสาเหตุที่แท้จริงเพื่อแก้ไขให้ตรงจุดไปพร้อมกัน
ในการแข่งขันกับเวลาเพื่อช่วยชีวิต ที่ซึ่งองค์ความรู้ทางการแพทย์ถูกท้าทาย และถูกเขียนขึ้นมาใหม่อยู่เสมอคำถามสุดท้ายที่น่าคิดก็คือ แล้วอะไรล่ะ ที่จะเป็นความก้าวหน้าครั้งสำคัญลำดับต่อไป ที่จะมาเปลี่ยนโฉมหน้าของการช่วยชีวิตผู้ป่วยภาวะหัวใจหยุดเต้นในอนาคต